เนาะครับ ต้นนี้เขาสามสิบสี่มื้อเนาะครับ เขาสิมีหลายใบเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดใบแล้วเนาะครับ แต่สิวัดความสูงให้เบิ่งนำเนาะครับ ว่าเขาสูงขนาดไหนแล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับ โอ้ สูงแล้วเนาะครับ สูงสามสิบเซนหรือหนึ่งฟุตเนาะครับ ไม้บรรทัดหนึ่งแล้วเนาะครับนี่ พร้อมที่จะถอนขายได้แล้วเนาะครับนี่ ถอนขายหรือ เราสามารถเก็บไปใส่ยำใส่หยังได้แล้วนะครับ เขาเริ่มมี มีใบที่แข็งแรงแล้วเนาะครับ มาเบิ่งกระถางปลูกผักของผมเนาะครับเนาะ ความ ความกว้างเนาะครับ กว้าง สี่สิบเซนเนาะครับเนาะ ความยาวยาวแปดสิบเนาะครับ ความสูงสูงสามสิบเซนเนาะครับ ผมสิเจาะรูทั้งหมดสี่ข้างเนาะครับ สี่ข้าง ตัวนี้เนาะครับ ความสูงสามสิบเซนเนาะครับ หรือไม้บรรทัดหนึ่งเนาะครับ เราสิเจาะรูเนาะครับ สิบห้าเซนเนาะครับนี่ ผมเจาะรูเนาะครับ ให้มันทะลุเนาะครับเนาะ ประมาณรูประมาณแปดมิลถึงสิบมิลก็ได้เนาะครับ ฝั่งพี่ก็เจาะให้มันทะลุเนาะครับนี่ เจาะทะลุกันเนาะครับ สี่ข้างเลยเนาะครับนี่ ทางที่ก็ทะลุไปพี่เนาะครับ ตัวนี้ก็ทะลุไปพุ่นเนาะครับเนาะ เจาะรูเพื่อไปหยังเนาะครับ เพื่อให้มันระบายอากาศแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเนาะครับ ข้างล่างเนาะครับ ผมสิเจาะเจ็ดรูเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนาะครับ ตัวนี้ผมสิปลูกคื่นฉ่ายหรือตั้งโอเนาะครับ ตัวนี้สิเอาขวดมาใส่เนาะครับ ใส่ขวดมาใส่แทนเนาะครับนี่ ใส่ขวดเนาะครับ ขวดตัวนี้ก็ปิดฝาให้มันสนิทเนาะครับ ปิดให้มัน แน่นเนาะครับนี่ ปิดแน่น ปิดแน่นแล้วก็เรียงดีๆเนาะครับเนาะ ต่อมาก็เป็นหินเนาะครับเนาะ ผมสิใส่ ใส่ขวดเพื่อ ให้มันประหยัดดินเนาะครับ แล้วก็เพิ่มการระบายน้ำที่ดีเนาะครับ กับหินเนาะครับ หินก็สิโตเป็นโตบ่ให้ ตัวนี้เนาะครับ เขาอุดตันเนาะครับเนาะ ต่อมาเนาะครับก็สิเป็นทรายคุหนึ่งเนาะครับทรายเนาะครับสิใส่เพิ่มความชุ่มชื้นเนาะครับ เก็บกับนะเก็บกักน้ำเนาะครับ ดูดน้ำไว้เนาะครับบ่เฮ็ดให้ดินที่เราใส่เนาะครับ ไปอุดอุดรูที่เราเจาะไว้ข้างล่างเนาะครับเจ็ดรูเนาะครับนี่ ต่อมาเนาะครับก็สิเป็นหน้าดินเนาะครับนี่หน้าดินธรรมดาเนาะครับ ดินตามไร่ตาม ตามนาเราเนาะครับเนาะหน้าดินที่เรา หว่านข้าวปลูกข้าวเนาะครับเนาะนี่นี่เป็นลักษณะสีเนาะครับเป็นเป็นดินล้วนปนทรายเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเป็นขี้งัวหมักเนาะครับ ขุหน่อยนึงอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะเฮาอย่าใส่หลายจนเกินไปเนาะครับ เฮาใส่แค่พอที่ผักเขากินได้เนาะครับเนาะ ที่เขาดูดอาหารได้เนาะครับหากินอาหารได้เนาะครับใส่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ หลังจากที่ได้แบบนี้เนาะครับผมก็สิพรวนดินต่อเลยเนาะครับเนาะ ต่อมาเนาะครับหลังจากที่พรวนดินเสร็จปุ๊บผมก็สิรดน้ำเนาะครับรดน้ำให้เปียกเพราะว่าเฮาสิรดน้ำเพื่อหยังเนาะครับเฮาสิหมักดินไว้เนาะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะครับค่อยมาปลูกเนาะครับเนาะ รดน้ำให้มันท่วมเนาะครับเนาะน้ำเพื่อหยังเนาะครับน้ำสิเป็นตัวเฮ็ดให้ดินเฮาเสมอเนาะครับ ปรับหน้าดินให้มันเสมอเนาะครับตัวใด ตัวใดที่มันบ่เสมอเนาะครับเฮาก็เคลียร์ไปได้เนาะครับเนาะ สามารถปรับไปได้เนาะครับบ่อนใดที่มัน มันต่ำเนาะครับเฮาสิรู้เนาะครับสิว่าสิเอาต้นต้นน้ำเนาะครับเป็นตัวระดับเนาะครับ นี่เนาะครับ แบบนี้เนาะครับ ผมสิทิ้งไว้ประมาณเจ็ดมื้อเนาะครับเฮาสิมาพรวนดินแล้วก็สิรดน้ำปลูกใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าเนาะครับอยู่ช่องเต๋าสายกลางเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับสิพาทุกคนมาปลูกตั้งโอเนาะครับหรือคื่นฉ่ายเนาะครับ ตัวนี้เนาะครับที่ผมปลูกเนาะครับบ่ได้ซื้อเมล็ดเนาะครับผมซื้อมาจากร้านค้าเนาะครับตัวนี้ซื้อมาในราคาสิบบาทเนาะครับ ผมสิเอามาเฮ็ดยำเนาะครับหลังจากที่ใบมันเฮาตัดเอามาเฮ็ดยำเนาะครับหากมันผมก็สิเอามาปลูกต่อเนาะครับเนาะ ผมสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะครับวิธีการปลูกเนาะครับเฮาสิเฮ็ดแบบใดเนาะครับ ที่เฮาสิตัดแล้วก็สิปลูกต่อไปเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะครับ ผมก็สิตัดเนาะครับ ที่มีใบ สองสาม ใบแบบนี้เนาะครับผมก็สิตัดประมาณ ห้าถึงหกเซนเนาะครับนี่ ออกมาเป็นลักษณะจังซี่เนาะครับ เฮาก็สิเอาใบไว้เฮ็ดยำเฮ็ดใส่แกงใส่หยังเนาะครับเนาะ เฮาสิตัดให้มันเสมอกันเนาะครับทุกอันเนาะครับเนาะนี่ประมาณ หกเจ็ด เซนเนาะครับอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตัดได้แบบนี้แล้วเนาะครับเฮาก็สิเตรียมเอาไว้ไปปลูกเลยเนาะครับเนาะ หลังจากที่ผมตัดได้แบบนี้แล้วเนาะครับเนาะผมสิพาทุกคนเนาะครับไปเบิ่งวิธีการปลูกเนาะครับ ส่วนใบเนาะครับผมก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะครับนี่ หรือเราสิเอาไปใส่ยำเนาะครับไว้ถ้าเฮ็ดยำกินเนาะครับเนาะ โอเคเนาะครับหลังจากที่ผมได้ตัด หมดทุกต้นแล้วเนาะครับสิพาทุกคนเนาะครับมาเบิ่งวิธีการปลูกเนาะครับแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ ตัวนี้ผมหยอดหลุมไว้แล้วเนาะครับเฮาสิก็สิหยอดตามหลุมเนาะครับเฮาสิกดเอามือเอาหัวโป้มือเนาะครับกดไปเนาะ กดไปแบบนี้เนาะครับนี่กดไปแบบนี้เนาะครับลงไปประมาณเส้นหนึ่งเนาะครับเฮาก็สิบีบเนาะครับ บีบเอามือบีบให้มันแน่นเนาะครับเนาะนี่เนาะครับ กดลงไปแล้วก็บีบแบบนี้เนาะครับเนาะ เฮ็ดจะไดเนาะครับ ให้ต้นมันตั้งตรงๆเนาะครับ การที่มันตั้งตรงเนาะครับมันเฮ็ดให้ผัก ตั้งโตได้เร็วเนาะครับเนาะ แปะเสร็จแล้วเนาะครับเฮาตัวใดที่มันต้นที่มันบ่ตรงเนาะครับเฮาก็เฮ็ดให้มันตรงเนาะครับเพื่อการการทรงตัวที่ดีเนาะครับเนาะ นี่ แปะให้ต้นใดมันตรงเนาะครับ หลังจากที่เฮาแปะเสร็จแล้วเนาะครับเฮาก็สิเอาขี้งัวหมักเนาะครับนี่มาโรยใส่แบบนี้เนาะครับ โรยใส่ไว้เนาะครับ เพื่อเขาใหญ่ขึ้นมาเนาะครับ เขาติดรากติดหยังเขาสิได้มีอาหารกินเลยเนาะครับเนาะ หลังจากที่ผมใส่ขี้งัวหมักเสร็จเนาะครับผมก็สิรดน้ำให้มันเปียกๆเลยเนาะครับเนาะเพราะว่าผมสิทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม มื้อเนาะครับผมก็สิมาหดอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้เนาะครับได้ครบสิบมื้อเนาะครับหลังจากที่เราได้แปะไว้แล้วเนาะครับได้ชำไว้เนาะครับนี่ตอนนี้เขาเริ่มติดรากติดหยังแล้วเนาะครับเริ่มมีใบกิ่งขึ้นมาแล้วเนาะครับนี่เนาะครับ ถ้าว่าตัวใดที่มันติดแล้วเนาะครับนี่มันก็สิ เปื่อยไปแบบนี้เนาะครับเขาสิเริ่มแตกยอดแตกหยังมาเนาะครับตอนนี้ เริ่มมีใบเกือบทุกต้นแล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับอายุเขาได้ครบสิบสามมื้อแล้วเนาะครับเนาะหลังจากที่ผมได้แปะเนาะครับนี่ตัวนี้ก็เริ่มมีใบ กิ่งขึ้นมาเนาะครับสองสามใบแล้วเนาะครับนี่ บางต้นก็มีสองใบเนาะครับนี่ ตัวนี้กำลังแทงยอดแทงหยังมาเนาะครับนี่ ถ้าเบิ่งว่าอีกจักมื้อเนาะครับเขาสิโตเขาสิใหญ่เนาะครับเนาะถ้าว่ามันมันเป็นแบบนี้เนาะครับนี่เฮาเฮาดึงออกแล้วเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังเพราะว่า ก้านเขาได้ได้เปื่อยได้หยังแล้วเนาะครับนี่ นี่เนาะครับเฮาสิเก็บออกแบบนี้เนาะครับนี่ ตัวนี้ผมปลูกไว้กินกระถางหนึ่งเนาะครับนี่ แถวหนึ่งก็ประมาณเจ็ด เจ็ดต้นเนาะครับกระถางหนึ่งก็ทั้งหมดปลูกสามแถวก็ยี่สิบเอ็ดต้นเนาะครับ ถ้าว่ามันเกิดใหญ่มาหมดนี้เนาะครับเราสามารถกินได้ ครัวเรือนหนึ่งเนาะครับกินบ่หมดเนาะครับเวลากินเราก็ค่อยมามามาตัดเอาใบมันเนาะครับเนาะ ตั้งโอ้ครบยี่สิบห้ามื้อแล้วเนาะครับนี่ ตอนนี้เนาะครับคื่นฉ่ายของผมเนาะครับ ได้ครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะครับหลังที่จากที่เราได้ปลูกเนาะครับ มาเบิ่งเนาะครับอายุหนึ่งเดือนเขาสิมีกิ่งจักใบเนาะครับใบจักใบเนาะครับนี่เขาเริ่มแตกกอหลายแล้วเนาะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเนาะครับเริ่มมีห้าใบแล้วเนาะครับนี่ เขาเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้ก็สมบูรณ์เนาะครับนี่โอ้ตัวนี้ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าเนาะครับนี่ ก้อที่ห้าเขาสูงแล้วเนาะครับนี่สูงแล้วก็มีหลายใบเนาะครับ หลังจากที่ผม ปลูกตั้งแต่แรกจนมาถึงมื้อนี้เนาะครับ อายุเขาได้ครบสามสิบสี่วันเนาะครับพี่น้องตัวนี้เนาะครับ สิพามาเบิ่งว่าเขาเริ่มมีจักใบแล้วเนาะครับนี่ หลายใบแล้วเนาะครับเริ่ม ประมาณหลังจากที่ผม พามาเบิ่งเนาะครับตอนนั้นอายุเขาสามสิบมื้อเนาะครับตอนนี้เขาสามสิบสี่มื้อเนาะครับเขาสิมีหลายใบเนาะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดใบแล้วเนาะครับแต่สิวัดความสูงให้เบิ่งนำเนาะครับว่าเขาสูงขนาดไหนแล้วเนาะครับนี่ ตัวนี้เนาะครับโอ้สูงแล้วเนาะครับ สูงสามสิบเซนหรือหนึ่งฟุตเนาะครับไม้บรรทัดหนึ่งแล้วเนาะครับนี่พร้อมที่จะถอนขายได้แล้วเนาะครับนี่ถอนขายหรือ เราสามารถเก็บไปใส่ยำใส่หยังได้แล้วนะครับเขาเริ่มมี มีใบที่แข็งแรงแล้วเนาะครับความสูงก็ได้แล้วเนาะครับพี่น้องแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะครับผมแนะนำว่า ให้ปลูกหลุมหนึ่งเนาะครับสิใส่สองต้นเนาะครับใส่สองต้นคือว่าหยังเนาะครับสองต้นเขาสิมีคู่เนาะครับมันสิเบียดกันขึ้นเนาะครับต้นเขาสิบ่บ่แผ่ออกเนาะครับเขาสิแข่งกันขึ้นแล้วก็ต้นมันสิลำโตเขาก็สิงามเนาะครับบ่ใหญ่จนเกินไปเนาะครับนี่ เบิ่งผักเนาะครับนี่ พร้อมที่สิถอนขาย หรือ เราสิสามารถเก็บไว้กินเนาะครับ ในครัวเรือนเนาะครับเรามีกระถางหนึ่งเนาะครับสามารถเก็บกินได้โอ้หลายหลายเดือนเนาะครับพี่น้องก่อนที่เราสิไปซื้อเขาเนาะครับนี่ก็ประหยัดห้าบาทสิบบาทไว้เนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดแชร์ไปให้เขาคนที่เขาบ่เคยเห็นเนาะครับได้เห็นวิธีการที่เราปลูกแบบนี้เนาะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ